วันนี้มาพูดถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยออกข้อสอบในบทแคลคูลัสเยอะมาก เยอะแบบเยอะขั้นสูงสุด สมมุติว่าพี่ป๊อปมีกราฟพาราโบลากราฟหนึ่งนะครับเด็กๆ แล้วก็มีจุดต่ำสุดหรือว่าจุดยอดที่จุด สอง สาม ถ้าเราอยากตีความจากตัวเนี้ยไปเป็นภาษาหรือไปเป็นสมการของแคลคูลัส เราจะสร้างสมการออกมาได้สองสมการ ว้าว เด็กม.ปลายดูดีๆนะ สมการแรก f สองเท่ากับสาม คำว่า f สองเท่ากับสามก็คือ x เป็นสอง y เป็นสาม อันนี้ต้องม หกเนอะฟังแล้วรู้เรื่อง อีกสมการหนึ่งคือความชันตรงนี้ครับเด็กๆ ความชันของเส้นสัมผัสณจุด x เป็นสองเนี่ยณ x เป็นสองเนี่ยความชันเส้นเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์พอดี เราก็จะได้อีกสมการหนึ่งก็คือ diff ของ f สองมีค่าเท่ากับศูนย์ อันนี้คือสำคัญมากถึงขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กม.ปลายนะครับ เวลาเจอแบบเนี้ยหนูต้องขยี้ให้ได้จริงๆ เพราะว่ามันออกข้อสอบทุกปี จะใช้คำว่าทุกปีอาจจะเกินไปนิดนึง แต่ว่าออกข้อสอบโคตรบ่อยละกันเอาอย่างนี้นะ อ่ะโอเคครับ